กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอมเมื่อวานได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมเขาเอาแก๊สกระป๋องนะครับแก๊สกระป๋องฉีดลงในลูกปืนและทีเนี้ยเขาก็ทำการเอาลูกปืนน่ะที่ฉีดแก๊สลงไปยัดเข้าไปในเบ้าลูกปืนอย่างง่ายดายเว้ย วันนี้ สงสัยกูก็เลยจะมาทำดูว่ามันได้จริงๆไหมอันนี้นะท่านผู้ชมอันนี้คือลูกปืนนะครับคือลูกปืนที่กูยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะนี่นะครับเทปยังอยู่นะยังไม่ได้แกะนะ แล้วอันนี้เป็น อะไรวะ ฝาอันนี้เป็นฝาเฟืองท้ายมีโอนะครับนี่ผมได้ทำการตีลูกปืนออกแล้ว นี่ลูกปืนติดอยู่นี่นะ ท่านผู้ชมดูเวลาใส่นะเวลาใส่นะคือในคลิปทุกคนเห็นนะทุกคนได้เห็นนะครับว่าในคลิปอะมันเข้าง่ายมากๆเลยแล้วท่านผู้ชมดูอันนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้ลนแก๊สนะ เนี่ย คือแบบเขายัดก็ลงมาแล้วใช่ป่ะอันนี้ไม่ได้ลนแก๊สนะยัดไม่ลงนะครับไม่ลนแก๊สนะยัดไม่ลงแถมเป็นลูกปืนเก่าด้วยนะ ออกไงอะ มาท่านผู้ชมเดี๋ยว จะมาแกะเจ้าลูกปืนตัวนี้แล้วก็จะทำการลนแก๊สนะแก๊สมันอาจจะคนละยี่ห้อแต่มันเป็นแก๊สนะครับ มาเดี๋ยว ลองใส่กันดูนะลองใส่กันแบบที่ว่ามันไม่ได้ลนแก๊ส นะครับดูนะ ก็ไม่ได้เข้าง่ายนะไม่เข้าด้วยนะครับ ไม่เข้าด้วยซ้ำ เดี๋ยวเอาลูกปืนมาลนแก๊สกันนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีว่ามันเข้าแบบมันไม่สามารถกดไปได้เนี่ย นะแม่งกดไม่ได้ แม่งเอาไม่ออกอีก ก็แค่จิ้มหัวมันลงไป เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแก๊สนะ จิ้มแค่ถึงเลย <laughs> ไม่ออก หรือมันเย็นไม่พอไม่รู้นะอันนี้มันอารมณ์มันคล้ายๆแก๊สหุงต้มนะท่านผู้ชมมันไม่คล้ายมันแก๊สหุงต้มเลยล่ะเดี๋ยว ไม่ออกดีเดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองเป็นอันนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้มันคือกระป๋องแก๊สที่ไว้เติมแก๊สไฟแช็กผมเอง นะครับเวลา อันเนี้ย น่าจะอันเดียวกันในคลิปเลย เดี๋ยวมาดูนะครับใช้อันเนี้ยจี้ลงไป มันจะเข้าได้ไหมนะ เราต้องเขย่าด้วยป่ะ อ่ะเอาเป็นว่ากูลนแก๊สแล้วแล้วกันนะแล้วก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใส่ง่ายขึ้นไหมนะ เหมือนเดิมก็กูก็ยัดไม่เข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวลองนะไม่เอาเปลืองอันนี้แม่งเปลืองเอานี่ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวลองดูนะท่านผู้ชมนะมันจะเข้าไปไหมนะ สงสัยมันเป็นเพราะวันนี้อากาศมันร้อนด้วยไอแก๊สมันเลยไม่ออกมั้ง แต่ก็เนี่ยมันไม่ใช่มีแต่ลมนะเว้ยแก๊สมันก็มีนะ ไม่เชื่อท่านผู้ชมดมกลิ่นดูนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดมนะ สูดเข้าไปลึกๆน่ะเห็นไหมบอกแล้วมันมีแก๊ส ก็นะอันนี้เดี๋ยวลองสูดอื่นนะครับ ไม่เห็นมันจะเข้าไปไหนเลย นะว่าต้องเขย่าเพื่อความอลังการของมันนะครับ แขนกูลาแล้ว นะ ก็กูก็ไม่ลงนะแล้วเอาค้อนตอกนะครับ ค้อนตอกเข้านะแต่มือกูกดไม่เข้าอันเนี้ยมันเข้าไปขนาดนี้แล้วแต่ผมจะเอามือกดนะ ไม่เข้านะครับคือในคลิปอ่ะในคลิปจะเป็นเบ้า ลูกปืนข้างข้อนะครับเป็นเบ้าลูกปืนข้างข้อซึ่งไอ้เบ้าลูกปืนตัวเนี้ยส่วนมากมันชอบหลวม ไม่ว่าจะเป็นแบบลูกปืนตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับหมายถึงว่ามันจะเป็นแข้งตัวเก่าหรือตัวใหม่ว่าจะเป็นแบบแข้งที่มีทองเหลืองหรือไม่มีนะครับ TZVR กูเจอบ่อยมาก แทบแบบไม่ต้องตอกเข้าไปเลยเอานิ้วกดมันก็เข้าคือเบ้ามันหลวมเลยครับเบ้ามันโยกก็ในคลิปในกรณีนั้นน่ะก็ไม่รู้นะแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะเบ้ามันหลวมเลยครับมันไม่ใช่ที่แบบว่าคือมึงใช้แก๊สแค่แก๊สกระป๋องแล้วยัดไปมันเป็นไปไม่ได้กูก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยอันนี้แก๊สนี่เลยนะ จะเขย่าให้ด้วย เผื่อบางคนไม่เชื่อนะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ไนโตรเจนเหลวที่จะทำให้เหล็กหดตัวได้ขนาดนั้นนึกออกป่ะ กูเหม็นแล้วเนี่ย นี่ก็กูก็กดนะ ไม่เข้านะครับสรุปวิธีนี้มันใช้ไม่ได้ผลนะโอเคนะผู้ชม คลิปนี้มีแล้วอย่าไปหาเสียตังค์ซื้อแก๊สไปทำแบบนั้นกันนะมันใช้ไม่ได้สรุปคือมึงต้องตอกเข้าหรือมึงซื้อตัวดูดอะดีสุดนะโอเคนะท่านผู้ชมคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Okay.
นะคลิปหน้าเป็นไรติดตามไว้เดี๋ยวมาเจอกัน
Yeah.